ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้นายฮ้อยเเม่งพามาซื้องัว ตอนนี้เพิ่นมาให้ซื้องัวนมนะครับเนี่ยทางบ้านนายฮ้อยเเม่งก็มีงัวนมพร้อมครับ งัวนมที่ว่ามันหมดสภาพแล้วครับพี่น้องเนี่ย หลังจากที่มันหมดสภาพแล้ว มันผสมบ่ติดบางเที่ยมันก็ได้นมหน่อยจังซั่นนะครับ เพิ่นก็คัดขายออก ราคางัวนมตอนนี้ก็ คันแม่นสภาพเขาเอิ้นว่างัวเสียครับตีเป็นงัวเสียงัวคัดออกจังซั่นนะครับ นี่เจ้าของเพิ่นกำลังพาเข้ามาซี้ให้เบิ่งโตอยู่ครับเนี่ยว่าเพิ่นสิขายตัวใด เลี้ยงงัวนอกงัวนมก็ต้นทุน อาหารก็แพงแพงครับพี่น้องตอนนี้ นี่ครับเนี่ย นมมันเหลือหน่อยแล้วครับตัวนี้ก็ได้ ก็เลยคัดออกมา คุยเจ้าของเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นรถมาแล้วไปธรรมดาของมันละครับตามสภาพมันมาคัดออกมาแล้วก็ ก็เลย ไปตามสภาพมันละครับเนี่ยบ่อ้วนบ่ผอมครับเพิ่นว่าสำเลาโตครับ เนี่ยเพิ่นก็มาขุนต่ออีกเที่ยนึงครับเนี่ย เอามาลงบ้านนี้เพิ่นเอามาขุนต่อให้มันอ้วนก่อน ค่อยว่ากันไปตามเรื่องบางเที่ยก็เพิ่นสิเอาตัวผู้ ลองทับเบิ่งเอาตัวผู้ว่าบำบัดงัวไทยเฮาเนี่ยครับทับเบิ่งก่อน นี่บ้านนี้เพิ่นก็เลี้ยงหลายตัวครับเนี่ยว่า สวยๆของเพิ่นก็ได้ เสร็จจากบ้านพูดเลยก็มาเบิ่งว่าบ้านนี้นะครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นไล่ให้เบิ่งอยู่เนี่ย มีอยู่แม่นึง ว่าเอามาเลี้ยงแล้ว มัน เป็นจังได๋บ่ครับพี่น้องเพิ่นว่ามันอ้วนซ่าว่าซั่น มันกินหญ้าบ่เก่งว่าซั่นเพิ่นก็ได้คัดออกให้ ไอ้ตัวนี้ เจ้าของเพิ่น ฮ้องไว้สิบสองแต้มสิบสองคะแนนนะครับอีแม่นี่แม่หัวละโล้นนะครับเนี่ย เพิ่นว่ามันกินหญ้าบ่เก่งว่าซั่น ตัวอื่นก็พอสำเลาตัวตัวนี้เพิ่นว่ามันกินแล้วก็ คล้ายๆว่ามันเป็นงัวกินหัวอาหารมาซั่นนะครับ นายฮ้อยเเม่งเบิ่งลักษณะจั่งซั้นแล้วมาปล่อยทุ่งก็เลยเป็นจั่งซี้ ฮ้องไว้สิบสองแต้มสิบสองคะแนน ได้ยินว่า ยี่สิบสองแต้มยี่สิบสองคะแนนว่าซั่นสิกลับบ้านนี้แล้วว่าซั่น <laughs> ก็เลยรอเพิ่น เพิ่นฮ้องไว้สิบสองแต้มสิบสองคะแนนครับเนี่ย นายฮ้อยเเม่งก็ต่อเพิ่น รอด สิบแต้มสิบคะแนนแล้วครับเนี่ยเบิ่งไกลๆสิคือยังใหญ่ครับย่างเข้าไปใกล้ๆครับเนี่ยผอมครับ แต่ว่าก็ยังอายุบ่หลายดอก สำคัญตรงมันกินบ่เก่งนี่แหละครับ คันมันกินยากินหยังเก่งเพิ่นก็คงสิบ่คัดมันออกแล้วมันก็เบิ่งสีเบิ่งงามอยู่เป็นงัวหัวโล้นพร้อม เดี๋ยวเพิ่นไล่เบิ่งยังยังบ่ได้ตกลง ราคากันครับเดี๋ยวตอนขึ้นรถแล้ว ตกลงราคากันแล้วเดี๋ยวสิได้บอกครับได้เห็นตัวใกล้ๆพร้อม กับงัวตะกอครับใกล้เปิดเทอมแล้ว ฝูงนี่ น่าจะเป็นร้อยกว่าตัวไปแล้วครับเนี่ย เลี้ยงวัวเจ้าของพร้อมเลี้ยงวัว ไอ้แบ่งลูกกันพร้อมกระเทินได้เลี้ยงแล้วเพิ่นว่า บ่ได้เสียเที่ยวเสียปี แบ่งลูกพร้อมเลี้ยงวัวเจ้าของพร้อม พ่อเพิ่นก็ทำผิดตอนแรกอยู่คอกเลยครับนี่เพิ่นก็ตอกลวดล้อมไว้ซื่อครับว่าเพิ่นบ่ดื้อครับเนี่ย เอาเฮ็ดหัว เอาไฟล้อมไว้ซื่อปานนี้ก็ยังแสะอยู่ งัวมันหลายจังว่าล่ะพูนล้อมไปฮอดพุ่น คุยกันเสร็จเรียบร้อยครับได้ งัวตะกอสามตัวครับ ไก่สียานมนมสมแล้วครับแล้วก็ได้ แมงงัวตัวบังหันตัวหนึ่ง ยกลงกันแล้วครับตัวนั้นนะ อีตัวพร้อมบังหันที่เพิ่นว่าเอิ้นสิบสองแต้มสิบสองคะแนนมันก็ห้องเหมือนกันเพิ่นว่า เพิ่นก็ขายงัวมานานเพิ่นก็ฮู้ครับตลาดตลาดตะลีเพิ่นก็เคยไป นายฮ้อยเเม่งบ่ได้คอกนะครับเนี่ย เพิ่นก็เป็นตรงนั้นเนาะเพิ่นเจ้าของเพิ่นไล่คล้องกว้างให้เองพร้อมเจ้าของงัว ของแม่นครับ ซื้อแล้วของให้พร้อมเพิ่นก็ฮู้ราคาอยู่ตลาดเพิ่นก็ไปอิหยังก็ไปพอได้แบ่งกันกินพอเป็น ได้ค่าเข็นไปแล้วครับ เนี่ยครับตัวเนี้ย เจ็ดแต้มเจ็ดคะแนนครับพี่น้องคุยกันแล้วอะตกลงกันแล้ว เพิ่นว่าเอาเอาไปนาไปต่อคงสิยากกว่าดอก เอาไปคนเลี้ยงก็ สิลำบากก็คือกันนี่แหละ บางเที่ยมากินอาหารเป็นก็จะไปลองขุนอาหารเบิ่งครับ เนี่ยเบิ่งสิคือดีครับเบิ่งใกล้ๆผอมครับเบิ่งดากแหลมพุ่นนะ เบิ่งใกล้ๆกันครับ เนี่ยงวดเจ็ดแต้มเจ็ดคะแนนครับเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้แล้ว ผู้ใดมีวิชาดียาเพิ่นก็ฉีดแล้วยาพยาธิยาถ่ายยาบำรุง ตัวอื่นก็อ้วนตัวตัวนี้มันบ่ บ่อยากสิอ้วนครับเนี่ย หญ้าก็หลายอยู่หน้านี่ เพิ่นว่ามันกินหญ้าบ่เก่งว่าซั่น ยาบำรุงก็ฉีดไปแล้วถ่ายพยาธิอิหยังก็ฉีดไปแล้วครับ เจ้าของเพิ่นก็ว่าเป็นงัวใส่ขาดบ่ว่าซั่น โดนขังมาหลายครับเอิ้นงัวใส่ขาดนะอดงัวอดคักจังซั่นอดแหน่จังซั่นนะครับนะปล่อยกินแต่เฟียง ดินในคอกจังซั่นนะ หุ่นเจ้าของเพิ่นย่างนำไปคล้องให้อีกแล้วครับ คล้องงัวเก่งครับสุดนี่ เบิ่งงัวตัวผู้เด้อครับพี่น้อง ราคาตอนณปัจจุบันนี้ครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเอาครับพี่น้องราคาหน้าคอกนะ เจ้าของมันก็ฮู้ขายตามสภาพครับเนี่ยเนี่ยตัวตัวกำลังดึงมาอยู่ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ สี่แต้มสี่คะแนนครับพี่น้องเนี่ย ผู้อยากได้กระทักมาโลดครับเนี่ย แต่ว่ามาเอาเองเด้อยังบ่ได้บวกค่าหยังเพิ่นไปอยู่ คนนำมาซื้อก็ให้เพิ่นไปค่าขนมค่าโทรศัพท์เพิ่นครับ พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยบวกให้เพิ่นไป นิดหน่อยจะได้แบ่งกันไปใช้ครับ ค่า หยังเพิ่นก็ว่าไป ค่าโทรศัพท์เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นโทรมาก็ต้องให้เพิ่น คนนำพามาเพิ่นก็เป็นพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ ตัวหันสี่แต้มสี่คะแนนนะครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็อีกตัวนึงครับตัวเนี้ยกระดาษกำลังจะขึ้นมาเนี่ย บวกกันหน่อยๆครับพี่น้องยังมีอยู่ร้อยนี่พอไปเลี้ยงเด่นอยู่ดอก ตามสภาพครับตามราคาตลาดนั่นแหละ โอ้เจ้าของมันคว้างเขาอีกแล้ว แม่นครับตัวเนี้ย บ่ค่อยพลาดดอกแต่ว่ากับเจ้าของงัวฝูงนี่บ่ตื่นบ่หยังครับบ่ฝูงอื่นเนี่ยบ่ได้กินมันหรอกครับพี่น้องเนี่ย ฝูงอื่นโดดรวดไปแล้ว นี่ตัวนึงครับพี่น้องเนี่ย ตัวนี้อยากสิล่ำกว่าตัวหันจักน้อยอยู่ดอกเนี่ย ยกคู่กันไปกับสี่แต้มสี่คะแนนครับตัวเนี้ย ตัวนี้อ้วนดีครับ เพิ่นว่า หัวงานเด้อเสียเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานดีโพดว่าซั่นดีกว่าหมูว่าซั่นเพิ่นว่าราคาราคานี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยสองตัวนะครับเนี่ยราคาเดียวกันมันก็สี่แต้มสี่คะแนน ตัวนี้ กำลังจะขึ้นนี่ตัวผู้กระดิ่งนี่อยากสิใหญ่กว่าเขาครับตัวนี้ ให้ไปส่งระยะไกลไปบ่อยเด้อครับพี่น้องคันเป็นระยะใกล้ๆได้อยู่ เก้าโลสิบโลสิได้อยู่ดอก แต่มันงัวราคานี่ให้ไปส่งไกลก็ มันบ่คุ้มหรอกครับต้องเอารถมาเอาเอง บ่ซั่นก็คิดค่ารถไปอีก ต้องคิดบวกค่ารถไปอีกแบบนึงครับถ้าส่งไกลๆเป็นร้อยๆโลซั่นสองร้อยโลซั่นนะครับเนี่ย แต่ว่าไกลหลายนายฮ้อยแมงก็บ่อยากไปดอก คันสิมีรถรับจ้างไปอยู่ รถเพิ่นคนเอาไปส่งครับนายฮ้อยแมงก็ค่าซื้องัวอยู่บ้านซื้อหยังเนี่ย รถก็ บางเที่ยก็บ่ว่างรถก็เอาไปจับงัวไปส่งงัวใกล้ๆบ้านรอบบ้านเนี่ยนะครับจับงัวกันนะพูนบักโตดเพิ่นเนี่ยใหญ่ๆครับตัวหันก็ได้ สูงพอเพียงหัวในฮ้อยแมงพุ่นแหล้วครับตัวนั้นก็ได้ ร้อย หกสิบน่าที่บ่ขาดดอกนะสวยครับตัวหันนะ เนี่ยตัวนี้มาแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ ห้าจุดห้าแต้ม ห้าจุดห้าคะแนนนะครับเนี่ยกำลังขึ้นมาเนี่ยใหญ่กว่าเขาล่ำกว่าเขาตัวนี้ก็ได้ ก็พอได้กินครับ เอาไปกับบวกกันหน่อยๆคันบ่ไอ้คันบ่ไกลก็ส่งให้ นี่แหละครับราคาหน้าคอกตอนเนี้ย พอสิดีจักหน่อยก็ มาเป็นจั่งซี้อีก ผู้ใดมีเงินมีทองมีหยังก็เก็บซื้อไปได้เด้อครับนั่นเลี้ยงให้ความปีโลดออกให้ออกแรงไว้โลดนะพู้นละล้มออกค่อยขาย ใส่ทุนหน่อยครับสุดสุดนี้ก็ได้ เนี่ยสี่ตัวนะครับก็บ่น้อยปานใดดอก อายุดีแล้ว ซื้องัวแล้วแถมกระดิ่งบ่ว่าซั่นแซวเล่นซื่อๆ <laughs> บ่ได้ดอกว่าซั่น งัวก็ถูกแล้วยังแถมกระดิ่งอีกว่าซั่น เนี่ยเอามาลงคอกเลยครับเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับเนี่ย ตัวอีแม่มันนี่เจ็ดแต้มเจ็ดคะแนนเด้อครับเนี่ยแม่มันนะเนี่ยไอ้สุดตัวแดงๆกับไอ้ตัวขาวๆนี่ตัวนึงไอ้ตัวนี้น้ำหนานี่ใหญ่กว่าเขา ห้าจุดห้า แต้มสุดนั้นตัวละสี่คะแนนครับสี่แต้มเนี่ยเบิ่งเอา พอซื้อไปเลี้ยงเรียนอยู่ครับพี่น้องไปได้มีทุนก็ได้มีที่บ่อนหญ้าหญ้าหลายๆก็ได้ เลี้ยงความปีก็ได้อยู่แล้วล่ะ พูดงัวในคอกก็ยังมีอยู่ครับนู่นนะ ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมครับสวัสดีครับ